สวัสดีค่ะ ชื่อมะหลีนะคะ ก็จะมาขอแบ่งปันประสบการณ์นะคะ แล้วก็เป็นการสร้างวินัยและ ฝึกทักษะนะคะในการอะ ทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ส่งการบ้านด้วยนะคะ
จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีนะจ้าตายแล้วหน้ากลมมากเลยโอ้โหนะวันนี้มาแบบว่า หน้ามืดนะมาแบบหน้ามืดนะมาแบบหน้ามืดหน่อย โอเค ถ้าไม่มีใครเข้ามาเราก็จะแบ่งปันด้วย คอนเทนต์อื่นนะจ๊ะ โอเคเนาะห้าทุ่มเราก็จะเข้านอนแล้วนะคะ เพื่อนๆตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบสี่นาทีแล้วนะคะ อืมถ้าไม่มีเพื่อนๆเข้ามาเราก็จะต้องเปลี่ยนคอนเทนต์นิดนึงนะจ๊ะเปลี่ยนคอนเทนต์นิดนึงนะคะ โอเค จะได้แบบมาเร็วไปเร็ว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะอ่า ถ้าไม่มีเพื่อนๆนะคะ เข้ามาช่วยคิดนะคะ เดี๋ยวมะลิก็จะขอเปลี่ยนคอนเทนต์นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ่าเราจะใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าเราก็จะนอนแล้วนะคะห้าทุ่มเราก็จะนอนแล้วนะคะเพื่อนๆอืมถ้าอย่างนั้นก็ขอเปลี่ยนคอนเทนต์นะจ๊ะ เปลี่ยนคอนเทนต์เนาะ เพราะว่าเราไม่ไม่ ยังไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาโอเคนะคะ ขอดมยาดมก่อน ดมแล้วก็ชื่นใจนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เข้าหัวข้อคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่คิด <laughs> ที่คิดในไลฟ์นี้เลยนะ โอเค คือถ้า เราไม่รู้ว่าเราจะแบบว่า จะไลฟ์หัวข้อไหนอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เราก็ เราไม่กล้าไลฟ์ เราไม่กล้า เออ หรือว่าเราคิดหัวข้อคอนเทนต์อะไรไม่ออกเนี่ย เราก็ทำไปทั้งๆที่เราไม่กล้านะคะทำไปทั้งๆที่เราแบบ กลัวทำไปทั้งๆที่ไม่กล้าทำไปทั้งๆที่กลัวทำไปทั้งๆที่ไม่รู้จะจะแบบว่าแบ่งปันคอนเทนต์ไหนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือจริงๆอ่ะมีคอนเทนต์ที่เตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะร่วมเล่นกิจกรรมนี้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมาในหัวข้อใหม่นะคะ หัวข้อใหม่ในที่นี้ก็คือการที่แบบว่าเราลงมือทำนะคะ ในสิ่งที่แบบว่าเราไม่รู้นะคะ สิ่งที่เราไม่กล้า สิ่งที่เรากลัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ย วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะจะมาแบ่งปันคอนเทนต์หัวข้ออะไรแบบนี้นะคะก็ง่ายๆนะคะ ก็คือไลฟ์ไว้ก่อน <laughs> ไลฟ์ไว้ก่อน เดี๋ยวมันมี เดี๋ยวมันมีเรื่องราวมาให้เองนะคะ เพื่อนๆ มันมีเรื่องราวมาให้เองนะคะ อืม อย่างน้อยก็เราก็ได้ก้าวข้ามความไม่กล้านะคะ และเราก็จะได้และก้าวข้ามความกลัวนะคะ กลัวที่แบบว่า เฮ้ย ไม่รู้ กลัวว่าไม่รู้ว่าจะแบบ จะพูดเรื่องอะไร อะไรแบบเนี้ย กลัวที่แบบว่า เฮ้ย ไม่มีใครเข้ามาดูอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็ถ้าไม่มีใครเข้ามาดูในตอนนี้นะคะ เราก็เป็นการฝึกตัวเองนะคะ ฝึกเอ่อฝึกตัวเอง แล้วก็ทบทวนความรู้ที่เรานำมาแบ่งปันเพื่อนๆ การที่เรานำมาความรู้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ มันก็คือการที่เราอ่ะได้นะคะ ทบทวนความรู้ให้ตัวเองด้วย เช่นกันนะจ๊ะ วันนี้ก็มาแบบว่า โอ้โหมันก็เร็วมากเลยนะเอาเอาแค่นี้ก็พอมั้งเนาะเนาะก็คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอถึงสิบห้านาทีห้าทุ่มอะไรไปเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเท่านี้เลยนะคะแบ่งปันเท่านี้เลยว่าทำทั้งทั้งที่ไม่รู้ทำทั้งทั้งที่ไม่กล้าทำทั้งทั้งที่กลัวนะคะเดี๋ยวนะคะสิ่งที่เราแบบเออ เสียงในหัวของเรามันมีทั้งเสียงนางฟ้านะคะแล้วก็เสียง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 ปีศาจนะคะมีทั้งเสียงนางฟ้าและเสียงปีศาจเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องแบบว่าเราส่วนมากเราจะได้ยินแต่เสียงปีศาจอืมอย่างเช่นแบบ ไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ดีนะคะเราจะชอบได้ยินเสียงปีศาจในที่นี้หมายถึงไม่ไม่ไลฟ์ดีกว่า <laughs> อะไรแบบเนี้ยนะคะเสียงนางฟ้าก็คือไลฟ์ไปเถอะไม่ต้องกลัวนะคะไลฟ์ไปเถอะไม่ต้องกลัวนะ ในสิ่งที่เธอกลัวบางทีอ่ะถ้าเธอได้ลงมือทำทั้งทั้งที่ไม่เออทั้งทั้งที่กล้ากล้ากลัวกลัวมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดอันนี้เสียงนางฟ้าแต่เราจะไม่ค่อยได้ยินนะคะส่วนมากเราจะได้ยินเสียงปีศาจนะแบบไม่ต้องไลฟ์หรอกเนี่ยไฟก็ไม่เตรียมคิ้วเขาก็หายแล้วอะไรแบบนี้อันนี้คือเสียงปีศาจนะคะส่วนเสียงนางฟ้าไลฟ์เลยค่ะถ้าคิดว่ามันจะเป็นนะคะการที่แบบว่าแชร์นะคะประสบการณ์หรือว่าแชร์มุมมองนะคะสิ่งดีๆที่เราจะนำมา ลองแบบว่าทดลองหรือว่าปฏิบัตินำมาปรับใช้นะคะให้แบบเข้ากับจริตหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะลงมือทำนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะพลังงานน้อยนะคะเพราะว่าง่วงนอนแล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบห้านาทีก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาย้อนหลังนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมไลฟ์นี้แต่มารีมองไม่เห็นนะคะก็นอนหลับฝันดีนะคะสำหรับคืนนี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ